เออ
เออเดี๋ยวสิขาดว่านี่สารสิข้อข้อนี่สารสารแต่ละสู้สิข้อนี่
เนี่ย
ได้ว่าจะ
สิตัดสินอยู่เนี่ย
ว่าไปก็พอกพอกกระบวนได้ ก็จะว่าพอกกระบวนได้
เอาบทได้เยอะว่าเสียงขาดตัวเองพวกมึงว่าของขาดของอีกของอีกเสียงหนึ่ง ไม่ได้เป็นตัวสอบมันสิต้องเป็นของนี่แหละ เออไม่ได้แล้วขาดเรื่อย
เออกูบอกเนี่ยกูบอกกูไปไปกันขึ้นถ้าเป็นดีเลย
นี่
พระลูกชาย
รับเกียรติ
เขตมันแห้ง
ห่มผ้าสีกลักสวยงามจังเลย สาธุ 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 รูปที่สี่ องค์ที่สี่ ใส่ผ้าสีกลักสวยงามยิ่งนัก
ไม่ต้องบอกเรื่องตายเลย
อันนี้อันนี้บ่หลาย
ขอให้
ก้าวไกลมา